ให้แน่นะ อ้าวให้ลูกร้านใช้บุญทุกผู้ทุกคนคือร่วมบุญมาเด้อลูกเด้อให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยนะลูกเจริญเจริญให้เจริญไปนานเด้อลูกเด้อ
สา
ฮะ ผ่านมาทั้งเขายืมปากบานนะ
ครับปู ครับ
ปากบ่บานว่ามันยืมนะ มาลูกมา อันนี้นางประจักษ์จำชาติว่าจำชาติได้บ่ลูก โอ้นามสกุลจำชาติก็คือ
ครับปู
พร้อมครอบครัว ปัจจุปัจจัยพันครอบพร้อมกับพวงมาลัยเก้าพวงให้ติ๊บให้ตับด้วยโอ้ยพวงมาลัยมางามแต่เยี่ยม
ครับปู
มึงดูยืมงามบ่
โอ้งามครับปูงาม
งามดอกดาวเลื่อน
ครับผม
เรื่อง
ครับปู
พร้อมกับ นางอรัญญานางอนงนางทองชื้อนางอรนุชเนาะหันมือขบมือหลับมือขบมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอาเจริญเจริญไปอีกนางน้อยเก็บ ก็จะเก็บไปใช้ดอกเขามาบูชานั่นละ อันนี้นางสมศรีมุกผาแก้บนอีพ่อ20,000 บาท ถ้าได้เขียนลูกจะถวายพ่อ20,000 บาทคือเขาคือถกอดถวายอีนั่ง ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอีพ่อก็เลยให้แม่ครู่มาบอกอีพ่อให้เด้อว่าค่ะขอโชคขอหมายอีกได้เดี๋ยวพ่อจัดให้นะลูกนะ พร้อมกับนางสมจิตนาชัยฤทธิ์ถวายองค์ปู่5,000 บาท พร้อมกับนางสมอ่างเกยานนท์ถวายองค์ปู่5,000 บาทให้ติ๊บแล้วก็ให้ตับด้วยเนาะให้ชื่อง่ายนั่นคือพอว่าค่ะอ้าว ขอให้ลูกร้านถึงมือได้คือได้เสียงมือโขกมือหลับมือโขกมือมันอายุวันนะสุขภาระอื่นแล้วก็รวยด้วยนะลูกนะเอาเจริญเจริญ
ชื่อแตงโม
FC ผ่านมาทั้งช่องแตงโมพารวยหลายผู้หลายคนเลยอีพอเด้อมือนี่เฮ็ดย่อๆสะกอนละ จังเอาไม่ว่ากันเรียกตัวอีพอบอกผู้ขาบ่มักบ่มักบ่มักกระตามมันคือออกนะแตงโมนะ
จ้าปู่จ้าปู่
ขอให้อีพีทั้งหลายแหล่ผลเพื่อคนทั้งหลายแหล่พอโอ้ยผู้บ่แหล่ก็มีละพอ ทั้งหลายบ่แหล่เนาะ ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาอีนะแตงโมเขียนเรื่องให้เขายังไม่ถูกเลย แล้วเขียนใหม่เนาะ เขียนตัวไหนพอจะถือ มือไหนเขียนมือไหนก็คือมือนี่แหละเขียนให้มันถูกเด้อ
จ้าปู่
เขียนให้มันถูกหน่อยอีนะแตงโม อันนี้ผ่านมาทางช่องไอ้แล้วรวย
จ้าปู่
ไอ้แล้วก็ผ้ารวยเนาะ
จ้า
นางไข่มุกถืออภัย500 บาทนางแต๋วในยนามา
อันนี้อันใดนี่
ในหน้ามา199นางอุบลวัน ครุกว่ามันคู่ก่อเลยครุก
<laughs> คู่ก่อ
ก็จ้าปู่
ของระบาดเกิดวันที่12 ผู้ได้เกิดขอตัวเลขเป็นของขวัญ
จ้า
เกิดวันที่12โอ้ขอตัวเลขว่าค่ะของขวัญลูกว่าเอาน้ำหมากมากกับว่าค่ะ นั่งอุบลวันครูว่าค่ะ ขอของขวัญอีพอเป็นตัวเลขเก่าทำไมมึงวันที่12เก่าทำไม13มึง เนาะ
ครับปู่สาธุสาธุครับ
ให้มันโชคมันราบมันโชคมันมันได้ทุกผู้ทุกคนแล้วลูกแล้วของขวัญวันเกิด เกิดวันที่12แต่ได้13เนาะเนาะอ้าวเฮงเฮงรวยๆทุกคนนะลูกนะอายุดึงมือแห้งแล้วลูกเด้อ
สาธุ
อันนี้ แม่มูลทาวงศาจันทร์200 บาทพ่อน้อยแม่หมู300 บาทสะสมทางบุญจะเริ่มแล้วลูกเด้อห่างมือดีๆเฮงๆแล้วก็รวย
จ้า
อันนี้ตาทองสีโอ้ตาทองมือ <laughs> ทองสีจังไหน นายทองมือกับนางก้านเพชร ถวายองค์ปู่290แล้ว10 บาทมันหายไปไหนพ่อขอถาม เอาจะซื้อหมากมาเชื่อ
<laughs>
โอ้บอกไงเนาะ ไม่เป็นไรเอาไปเลย10 บาทเหลือ290มาลูกเนาะ ขอให้นางก้านเพชรกับตาทองมือ ขอให้เจริญเจริญ สุขภาพแข็งแรง ห่างมือดีได้ ให้ได้ขึ้นได้ค่ะนั่งมาคู่ตลอดไป รู้สึกไม่เฮ้ย คือนั่งนั่งไปว่า มาขวางสถานที่
ชฎาพร
นางอะไรนะ
ชฎาพรจารัต
นางสาวชฎาพรจารัตถวายปู่200 บาทพร้อมกับพวงมาลัยงามงามเลยงามอีกแล้ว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 พวงมาลัยยืมขึ้นมา
งามครับปู่ ครับ ครับ
มันก็ยืมสวยวะ
สวยครับปู่
สวยมากเนาะลูกร้านสักการะบูชากราบไหว้ชื่อใครคือว่าขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึ่งๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะ
ครับ
เจริญเจริญ อะไรอีกหมดนะ
รองดาว
อันนี้นางละอองดาวชูศรีหน้าขอคารวะองค์ปู่ตาปู่ถือปะขาวเลยถือเก่าเก่าเป๊ะ
คารวะ
อีพ่อเขียนตัวแดงก็ไม่ได้ วันนี้ลูกจะเปลี่ยนปากกาใหม่เขียนคนละสีเลยเนาะมาดูที่เยอะ
ครับปู่
เปลี่ยนสีเขียนเลย เผื่อวันนี้มันจะเฮงคุณ
สีงามครับปู่
สีน้ำทะเล
สีน้ำทะเลปู่
สงสัยจะไปเป็นปลาบู่ทองมั้ง อีนางแตงโมเอาอย่างนี้เขียนให้มันถูกวันนี้นะ
ค่ะปู่
วันนี้เขียนลงไป เขียน17ลงไป วันนี้มี17สำหรับวันนี้มี17แล้วก็มี11แล้วก็มี19แล้วก็มี90แล้วก็มี92 97
97
สำหรับวันนี้นะเอาแค่นี้จบค่ะ
ครับ ครับปู
เขียนถือแก้วันให้มือโชคมือรับมือโชคมือหวานนะคือนางแตงโมนะ
จ้าปู่
เอาโชคเอาไปเบื้องน้ำพะลือ
คารวะค่ะปู่
น้ำพะลือ
จอยคารวะ
สวยนะ นายวิรัตสืบทำรานขอคารวะองค์ปู่หรือนายจ่อย พอ เมาจะรีให้แล้วพอบอก มันหลายพอขายพอออกมาพอว่าค่ะเป็นยังคือขายบอกจ่อย หันที่พ่อเหมาคือใครรู้ว่าค่ะ นายจ่อยเอาอย่างนี้ มันเหลือหลายไหมวะ
จ้า
ขั้นมันเหลือหลายแต่ของเอาเด้อ
ค่ะปู่
ว่าเราขายให้ผู้ใดลูก
เมาเล่นบ่ปู
เพราะว่ามันมีรางวัลอยู่ตรงนั้นไง
ค่ะปู่
แผงของนายก่อนนะลูกนะ
ค่ะ ค่ะปู่
หานายก่อนมาไว้ที่15หมดแค่ มันอยู่ของนายก่อนนะเนาะ
ครับปู
อีหรือร้ายพอก็เลยว่าหรือไรเรื่อง
ครับ
เลขงาช้างตัวกับมือเรื่อง
ตัวใดปูอยู่หั่นปู
เลขชายท้องตัวกับมือน้ำจอยน่ะ
นี่ติปู น้ำจอยเลขท้ายสองตัวก็มี
เป็นยังคือขายบ่หมดจอย
ขนาดเพิ่นก็บ่เอาปู
รางวัลที่หนึ่งบ่มือเรื่อง
มีแต่เลขท้ายสองตัวบ่ปู
มือรางวัลที่สองกับบ่มือคือสามไม่มือคือรางวัลที่สี่น้ำจอยกับมือ
รางวัลที่สี่
มือรางวัลที่สี่มือหน้าสามตัวมือท้ายสองตัวด้วยนะจอยนะ รางวัลที่สามที่สองที่ห้าห้ากับบ่มือมันจะคือ
มีแต่สี่
รางวัลที่สี่เด้อ ไปผู้ใดสิแปลกับแปล เนาะ
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดหมดเด้ปู
ร้อยเอ็ดบ่
ครับ
ร้อยเกินก็ร้อย
ร้อยเกินปู
โอ้รู้ร้อยเอ็ดปุ่น
จองไว้บ่ได้ติปู
รองตัวไหนเลยยืม
ปูแล้วบอกไว้ศักดิ์สิทธิ์
เอาใช้ของตัว
ครับปู
ก็บอกได้ตัวมาขายทำไมว่าคือ15
วันที่15
ก็ขาย15เนี่ย
ครับปู
มันก็ได้เพิ่มตัวให้ก็ได้
ครับ
เท่านั้นละ
สาธุสาธุปู
งานขายเฮือคือขายรถกันยี่ว่าชื่อเนี่ยโอ้บ่แม่ ก็บ่เมืองก็คือพอจะหาบอกหลายว่าค่ะ แต่ผู้ขากินแล้วก็นอนก็ยังขานด้วยค่ะได้ผู้แบบขาขายของว่าค่ะ อีกอย่างครั้งนี้ขอคารวะองค์ปู่ตาปู่คือพระเขาเลยคือเก่าเก่าเปิดวันนี้ขอคารวะวันนี้วันถึงวันพักไม่รักไม่เว้นวันนี้ไปจัดดอกไม้เรียบร้อยให้ปู่
จ้าปู่
นี่
จ้า
เลขที่970 970ถามว่ามันถูกไหมพ่อถูกต้อง
จ้าปู่
ไปจัดให้ปู่เลยถูกต้องแล้วนะลูกนะ
จ้าปู่
เดี๋ยวอีนางขาเฮือนพ่อจะให้รางวัลสักหน่อยวันนี้ ให้อีนางขาเฮือน ไปคือเรียกเก่าเก็บเด้อ
จ้าปู่
เก้าเกียรติ
เดี๋ยวก็ถูกมาเท่านี้ละ
จ้าสาธุจ้า
แล้วไปเอานะรางวัล
ขายาว
วันนี้นะ
คาราปูจ้า
อีนางขายาวหรือว่าอีนางการยาววันนี้ขอกราบคารวะองค์ปู่จะให้ลูกรับใช้อะไรเพคะ เดี๋ยวเพคะกันโอ้ยอีนางการเงากระดาษเนาะ เอาอย่างนี้วันนี้พ่อจะให้ขับรถไปส่งหน่อยนะ
จ้าปู่
ไปส่งพ่อหน่อยนะ
จ้า
ไปส่งแล้วกลับเลยนะ
ครับจ้าปู่
ไปกลับนะ
ไปกับ
ไปแล้วกลับนะ เอารถคันไหนไปหูจักบอก ของอีนางการเงา
เอาแล้วกัน
ขั้นนั้นไปกลับได้ไปกลับได้นะลูกนะโอเคเนาะตามสัญญา
จ้าปู่ จ้าสาธุ
ตามสัญญา
670
ของอีนางนาคน้อยขอกราบคารวะองค์ปู่ตาปู่คือพระขาวปู่ผู้ปู่บุญคุณเจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าบ่อย
670
แปดหกเลยเนาะ
เจ้าท้องช่วยปกปักรักษงรักษาอีนางล่ะอายุเด็กเปิดทุก
8670
กราบคารวะแล้วไม่มีปัญหาไม่มีอะไรนะลูกนะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบลูกอาจจะเริ่ม
8670
มาบัด อันนี้ของเด็กชายอะไรผู้ใดเป็นเด็กชายมิ่งมือมิ่งแม่ว่ากัน บุญนรัตน์สวัสดิ์ภูมิ พอสบายบ่ลูก นาย เด็กชายบุญนรัตน์สวัสดิ์ภูมิ อาการไม่ดีขึ้น จะหายไหม ไม่ เอามือวิคือแก่ แก่ได้นะลูกนะ มือวิคือแก่ เกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละ ไปพูดหน่อยนะ เอา ช่วยหายใจได้จังเลยเนาะ
ยิ้มค่ะปู่
นายอะไร
ยิ้ม
เด็กชายยิ้มอ่ะ
ครับปู
โอ้ยค่ะพ่อตั้งใจว่าค่ะมาได้เขาเด็กชายยิ้มแล้ว
ครับปูคารวะปูครับ
วันนี้ขอกราบคารวะวังหนึ่งท่านเด็กชายบุญนรัตน์วันนี้มันเด็กชายยิ้มแย้มเนาะ มาขอกราบคารวะองค์ปู่ตาปู่คือพระเขาเลยคือเก่าเก่าเปิด วันนี้ลูกจะได้โชคได้ราบได้โชคได้ไหมอีพ่อจะให้ลูกเล่นไหมเรียนรถยิ้ม มือเรียนเรื่องได้ยิ้มเนาะ เลขตัวไหนคือจับว่ายืม
ตัวใดครับปู
19ตัวเดียวไป
19สาธุปู
19 เพราะว่ายืมหึ่งกับ19
ครับปู
เวลาไหนคุณจักว่ายืม
ได้ไหนครับปู
19คือกันยืม
19คือกัน
แม่นโอเคจัดไปแล้วยืมเลยจัดไปอย่าให้เสียหน้ายืมวะ
สาธุสาธุสา ธุ ครับปู
ยืมรักเดียวใจเดียวแล้วยืม
ไอคารวะค่ะปู่
ครับปู
อันนี้ของใคร
ไอค่ะปู่
อันนี้ของน้องไอซ์ขอกราบคารวะองค์ปู่ตาปู่คือพระเขาเรียกคือกล่าวกราบแป๊ด ถามว่าเป็นไงบ้างคือพ่อกิจการงานลูกจะดีขึ้นดีขึ้นนะลูกนะ จะดีขึ้นอ่ะดีไปข้างหน้าเร็วๆเด้อ ดีมากดีมากอ่ะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วมาทางนี้